สำหรับนูสกิน ยอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องเดียวที่ใช้วัดความสำเร็จทางธุรกิจนะครับ แต่นูสกินยังถือว่าการตอบแทนสังคมเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ เช่นกัน นูสกินช่วยเหลือให้เด็กกว่า หกพัน ชีวิต ได้รับการผ่าตัดหัวใจให้กลับมามีชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปอีกครั้ง ผ่านโครงการสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านโครงการบริจาคคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากผู้แทนจำหน่าย ซึ่งปัจจุบันนูสกินบริจาคเงินโครงการนี้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ยังไม่นับรวมการบริจาคเป็นครั้งคราว ผ่านโครงการต่างๆ อีกมากมาย ไม่เพียงเท่านี้ยังช่วยให้เด็กอิ่มท้องผ่านโครงการ Nourish the Children ด้วยการบริจาคข้าวไวตามิล สี่ร้อย ล้านมื้อให้กับเด็กผู้ยากไร้ที่ขาดสารอาหารทั่วโลก และล่าสุด นูสกิน ยังมีส่วนร่วมในการส่งข้าวไวตามิลให้กับผู้ประสบภัยจากพายุไหเยี่ยนที่ฟิลิปปินส์ และผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลอีกด้วย โครงการอาคารเรียนนูสกิน พลังแห่งความดี อีกหนึ่งความช่วยเหลือที่นูสกินไม่รีรอเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆ ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิถล่มภาคใต้ และให้การดูแลด้านการศึกษาอื่นๆ มาโดยต่อเนื่อง
And do all that I can.
นูสกิน ความแตกต่างที่พิสูจน์ได้